วันนี้คนยังไม่ได้เข้าเป้าเลยนะผมว่าต้องมามากกว่านี้อีกหน่อย ทยอยมานะทยอยมา ครับครับ ก็คือหมายกำหนดการ ของถนนอาสะพรุ่งนี้ เราจะมีรถออกอยู่ที่อิมพีเรียนสำโรงด้านข้างอะครับ ใครไม่มีรถไปขึ้นรถที่นั่นคนที่ไปได้ไปคนที่ไปไม่ได้ตรงนี้มีเวที เราไม่ได้บังคับกันแต่ถ้าเกิดคิดว่าเราอยากจะไปเป็นหนึ่งใน มหกรรมของพรุ่งนี้ผมอยากจะให้ไปมันจะได้ดูเยอะถ้าดูเยอะแล้วผมว่าอะไรที่เขาคิดจะทำเราอ่ะเขาอาจจะยกเลิก วันนี้ผมอยากให้เราเป็นปึกแผ่นแต่คืนนี้เป็นคืนที่ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรเล่นตอนดึกๆกันนะ ผมอยากให้คนออกมาเยอะๆกันนี่แล้วที่สำคัญเราต้องห่วงวิทยุ ของหนุ่ม ผมคิดว่า3579นี่คือลวงพรางนะฮะจุดประสงค์ของเขาจริงๆคือ ขอวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ของคนเสื้อแดงผมคิดว่าต้องอยู่ในโซนเขาแน่ คือหมาบ้าไปแล้วฮะ มันหมาบ้าไปแล้วมันหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วอะไรก็ได้อย่างวันเนี้ยพอมันรู้ข่าวว่าเราจะเข้าไปรื้อมันที่ถนนแจ้งวัฒนะมันม้วนกลับเลย มันม้วนกลับเลยเพื่อจะมาเล่นแต่ว่าก็โชคดีพวกท่านกลับเร็วกันหน่อยถ้าช้ากันนี่อีกนิดผมก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าของเราไปมันมีแต่มวลชนแท้ๆคนมีอายุคนแก่แล้วก็เด็ก หนุ่มสาวน้อยมากเพราะคนติดภารกิจบางคนทำงานเราไม่ว่ากัน มาทีนี้ว่าของเขาเนี่ยเขาพร้อมหมดอย่างเมื่อสักพักที่ผ่านมาเนี่ยบนถนนโทเวเนี่ย มีคนไปขยับกลวยมาอีกแล้วมันไล่กระทืบเขาแทบตายบนโทเวเลย แล้วก็มีเสื้อแดงมาจากสมุทรสาครเนี่ยเขาเตรียมจะมารวมขบวนกับที่ถนน มาที่ปราบขบฏแต่มันปิดบนโทเวเขาไปไม่ได้เขาเลยลงตรงรามอินทราแล้วก็กลับไปที่ถนนอาสาที่ตั้งเก่า เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าวันนี้ เราก็เลยจะมาประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครว่าง อยากไปพรุ่งนี้รถเราจะจัดแถวกันอยู่ที่นั่นประมาณ 11 โมง ไม่เกินบ่ายโมงครึ่งเราจะเคลื่อนแต่ถ้าคนเยอะเต็มเราก็ออกก่อน พรุ่งนี้ถ้าคนไปเยอะเขาจะจัดทั้งรถบัสแล้วก็รถตู้ให้ เราแต่ว่าถ้าเรามีจิตของเราอาสาของเราเราต้องการรถไปก็ได้ ใครจะเอารถไปเป็นการส่วนตัวหมายความว่าถ้าเกิดสักทุ่มสองทุ่มฉันขี้เกียจแล้วฉันเบื่อแล้วฉันจะกลับก็ จะกลับได้แต่ถ้าไปเป็นหมู่คณะมันต้องกลับพร้อมกัน แต่วันนี้ผมคุยกับวุฒิโมเดลว่าให้วุฒิประสานไปทางผู้ใหญ่อีกชุดหนึ่งว่าถ้าเกิดเราจะขอรถบัสมาจอดที่นี่สัก2 หรือ 3 คันเนี่ย ให้กับกลุ่มทางเนี้ยไปเนี่ยได้ไหมตอนนี้กำลังให้วุฒิประสานอยู่แต่ว่าวุฒิยังไม่รับปากแต่เราก็อยากให้กลุ่มทางนี้ไปมั่งเพราะว่าหนึ่งส่วนตรงเนี้ยเราเคยไปฝึกของอพปชกันมาของพี่แลมโบ้เราก็อยากจะให้ทางนี้ไปแล้วก็แต่งเครื่องแบบไปให้มันแบบวันนี้ฮะที่เราแต่งเครื่องแบบไปมันสวย ผมคิดว่าถ้าเราทำแล้วเราฝึกแล้วเราพยายามทำงานหน่อยถ้าทำงานแล้วมันจะดูว่าศักยภาพของสมุทรปราการเนี่ยเข้มแข็ง เราต้องการรื้อฟื้นกลับมาใหม่ไอ้เรื่องที่แล้วแล้วไปปล่อยมันมีปัญหาอะไรก็ของธรรมดาฮะ วันนี้ถ้าเราไม่สามัคคีกันผมว่าลบ100 ครั้งคุณแพ้หมด คือวันนี้เราต้องการให้ความสามัคคีคนแก่คนเฒ่าผู้หญิงเด็กเล็กแดงถ้าเราออกมามันเป็นมวลชนแล้วมันดูเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เราไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าคนแก่กูไม่เอาคนชรากูไม่เอาเด็กกูไม่เอาเราเอาหมดเลยฮะมารวมกันหมดเพราะวันนี้เราไม่ต้องการทิ้งภาระให้กับลูกหลานแล้วมันต้องจบที่รุ่นเรา วันนี้เขาเล่นเราแน่ฮะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างที่เห็นเนี่ยนายกโดนไปแล้วฮะนายกโดนนี่ไม่พอนะผมว่าอีกไม่นานเนี่ยต้องโดนคดีอาญา มันต้องฟันยก เลิกเล่นการเมือง5 ปีแล้วมีโอกาสยึดทรัพย์สูงด้วย แต่ถามว่าพวกเราจะยอมไหมครับ คือเราเลือกมากับมือนะครับนายกเนี่ย ในหลวงท่านโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคน20 ล้านคนที่เลือกมากับองค์กรแค่9ตัวเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการแต่งตั้งในหลวงไม่ได้โปรดเกล้าด้วยซ้ำไปแต่งตั้งโดยองค์กรเถื่อนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราขอฝากไปถึงสนธิบุญยรักลินคุณดูว่าผลไม้พิษที่คุณแต่งตั้งไว้ทำไว้เนี่ย มันผลกระทบมันสืบทอดมาเนี่ย 4-5 ปีเต็มๆพวกเราไม่ได้ทำงานทำการเลยผมเนี่ยมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างผมไม่ได้ทำงานเลยตั้งแต่มีม็อบมาเนี่ยจนแม่บ้านเนี่ยบ่นผมแล้วว่าเฮ้ยมึงไม่หางานทำเหรอคือเราไปทำงานน่ะแต่ใจเราคิด ว่าเฮ้ยพี่น้องเราจะเป็นยังไงวะเขาไปตรงไหนวะ เราก็ห่วงก็เลยบอกงั้นไม่ต้องทำมันเลยกินของเก่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็เลยพอดีแม่บ้านกับผมมันคนสีเดียวกันด้วยถ้าคนละสีกันก็ป่านนี้คงไปกันแล้วฮะ ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ถ้ามีอะไร จะสอบถามก็มาสอบถามตรงนี้ได้เดี๋ยวผมร้องให้เพลงฟังเพลงหนึ่งครับ